เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ผม BBQ GAMER กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ Leafeon หรือว่าลีเฟียเนี่ยกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักกันแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะพาตัวนี้เนี่ยมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับ เริ่มจาก passive ของลีเฟียกันเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่ในพุ่มหญ้าเนี่ย มันจะมีเกจคลอโรฟิลขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับ หากเกจคลอโรฟิลเต็ม speed ในการเคลื่อนที่ของเราจะเพิ่มขึ้นนะ และการโจมตีปกติหลังจากที่เราได้เกจมาแล้วนะ damage มันจะแรงขึ้น แล้วก็มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ slow นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเกจอันนี้ก็จะหายไปแล้วก็มันจะทำการชาร์จใหม่เรื่อยๆนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าเราต้องไม่อยู่ในพุ่มหญ้านั่นเอง ถ้าเกิดว่าอยู่ในพุ่มหญ้าเกจอันนี้มันจะไม่เพิ่มนะครับ ส่วน move แรกในการอัปเกรดของสายนี้ก็จะเป็น Razor Leaf อันนี้นะครับ เราก็จะยิงใบไม้ 5 ใบเนี่ยสร้าง damage ใส่ศัตรูนะ ใบไม้ก็จะอยู่จุดที่เรายิงชั่วขณะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้อีกครั้งหนึ่งเรียกใบไม้กลับมา หรือว่าเวลามันหมดเนี่ยใบไม้มันก็จะกลับมาหาเราโดยอัตโนมัติ แล้วก็สร้าง damage ครั้งที่ 2 นะ การที่เวลาหมดแล้วก็ใบไม้มันกลับมาหาเรา damage มันจะแรงกว่าการที่เราเรียกมันกลับมานั่นเองนะครับ และถ้าหากว่าเราใช้ใบไม้โดนศัตรูทั้ง 5 ใบนะ ตัวเราก็จะได้รับสถานะเกราะหรือว่าโล่ขึ้นมานะครับที่เลือดของเราสีขาวนะ ส่วนอีก move หนึ่งก็จะเป็น Aerial Ace อันนี้นะครับ เราก็จะทำการ dash ไปหาศัตรูหรือว่า dash หนีจากศัตรูนั่นเองนะครับ การ dash ไปมันจะเป็นการสร้าง damage นะ แล้วก็การโจมตีปกติครั้งถัดไป damage ก็จะแรงขึ้นด้วยนะ เราสามารถเก็บ move นี้ได้สูงสุด 2 ครั้ง ก็สามารถใช้งานต่อเนื่องโดยที่ cooldown ระหว่าง 2 ครั้งเนี่ยมันจะมี cooldown แค่ 1.5 วินาทีนะครับ หลังจากใช้ครั้งที่ 2 เสร็จไปแล้วเนี่ยมันจะมี cooldown ที่นานกว่านี้นั่นเองนะ ส่วนอยู่ใน move ก็จะมีชื่อว่า Emerald Two Step นะครับ เราจะทำการเหยียบหัวศัตรูหนึ่งครั้ง สร้าง damage แล้วก็สร้างสถานะ slow ให้กับเป้าหมายตัวนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกระโดดเหยียบลงพื้นอีกทีหนึ่งสร้าง damage รอบๆตัวนะครับผม และ pokemon ที่มันอยู่ในศูนย์กลางของ move อันนี้นะ มันก็จะโดน damage แรงมากกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับ item ผมก็จัดเป็น 3 อันนี้เลยนะครับ จะเน้นเป็น critical แล้วก็อีกอันหนึ่ง Attack Weight เอาไว้เก็บ stack เพิ่ม damage ให้แรงมากยิ่งขึ้นนะครับผม และ item เสริมผมก็จะเอาเป็นปุ่ม eject ใช้ในการ warp หายตัวนั่นเองนะครับ เหรียญผมก็จัดเป็นเหรียญ cri ตามนี้เลยนะครับ มีอัตรา cri rate อยู่ที่ 4.8%นะ สีก็จะเน้นเป็นสีน้ำตาลเพิ่ม damage เปอร์เซ็นต์ให้กับตัวเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟทดสอบนะ ผมก็มาเล่นกันในโหมด rank นะครับ เพราะว่าโหมดนี้มันมีแค่โหมด rank เท่านั้นที่ให้เราเล่นได้นะครับ ก็มาลองกันดูนะครับว่าลีเฟียสายแรกเนี่ยมันจะมีความสามารถความเก่งยังไงกันบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มเลนกลางกันเลยนะครับ สาย speeder เนี่ยให้เน้นไปฟาร์มซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ดูจากโปรไฟล์แล้วก็bot 100%ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ซีเรียสเรามา test move ความสามารถหรือว่า skill ของตัวนี้กันก่อนนะครับ ไปเลยครับ ผมจะอัพมาเป็น Quick Attack ก่อนนะ ผมจะ dash ไปสร้าง damage ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ปึ๊บ มา ช่วงแรกก็ฟาร์มปกตินะครับ Leaf Blade มาแล้วครับปึ๊บ มานี่มานี่พวก นี่ เห็นไหม ใบไม้มันจะกลับมาหาเราถ้าเกิดว่าเราใช้ทีนึงก็กลับมาด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปเลนบนก่อนนะฮะไป gank แล้วก็ไป dunk wave ที่2ตอนฟาร์มเสร็จนะครับเราจะไปเลนล่างกันนะฮะ จัดมันจัดมันพวก สวย ได้เป็น1 stack ครับ ไป ดังดิ โอเค2 stack 3 stack หมดแล้วลูกบอลไปกลับครับ ไปฟาร์มต่อเลยนะฮะเราอย่ายืนแช่เลนนะถ้าเกิดว่าเราเล่นเป็นสายฟาร์มนะครับ ต้องฟาร์มให้ไวอ่ะ เดี๋ยวมอนตรงกลางมันจะเกิดต่อนะครับ โอเค นี่ ไปครับ ไปรอคิวนกตรงกลางต่อนะครับเก็บนกตรงกลางนะ ตรงนี้มันเป็นจุดที่หลายๆคนจะมาแย่งกันด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเซิร์ฟหลักนะ ไปครับไปข้างล่างต่อ ไป gank เลนล่างต่อครับเพราะว่า เลนบนเนี่ยเราไปช่วยดังแล้วนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ดังก่อน อุ้ยมันไม่ให้ดัง โอเคคุมเชิงให้เราหน่อย โอเคสวย ปึ๊บ อุ้ยไม่ได้เราอะ โอเค6 stack บอทไม่เท่าไหร่วะ ใบไม้กลับมานี่ อย่างแรง นะครับ ตอนนี้เราเลเวล10แล้วนะเราได้ Unite มาแล้วตอนเลเวล8นะครับเดี๋ยวเรารอเอา buff ด้านล่างเลยก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้เล่นเขาจะมาเก็บ buff ด้านล่างกันก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทั้งความสามารถโดยรวมให้กับเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้ค่า EXP ทั้งทีมด้วยนะครับ คือช่วงแรกเนี่ย ไอ เอเลคิด้านบนมันไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่นะฮะห่วงแรกนะ ถ้าเป็นห่วงที่2เนี่ย ค่อยสำคัญขึ้นมาหน่อยครับ ไปเราก็ฟาร์มไปก่อนครับ เก็บ buff เก็บมอนไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนอีกรอบหนึ่งนะ ด้านบนเขาได้เอริคิไปแล้วด้วยนะครับ ใบไม้กลับมาปุ๊บ damage แรงไหม แรงไหมทุกคน โอเค ผึ้งตรงนี้ก็เกิดครับเอาผึ้งก่อน ไป เฮ้ยลูคาริโอมาหลายตัวเลยนะพวก มาดิมานี่ โดนเปล่าไม่โดนอ่ะ จุบ สวยงาม เอาผึ้งก่อนครับ เหยียบหัวมันเลยไหมนี่เรียบร้อยครับผมไป ไปดังไปดังเฮ้ยกาชอมยังไม่เกิดเลย นี่ เอามันเอามันลูคาริโออีกตัวหนึ่งเหรอครับ อุ้ย อัดอยู่ไหนเต็มเต็มอัดอยู่ไหนเต็มเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหไม่น่าเลยว่ะ เดี๋ยวลูกบอลไปหมดเลย50ลูก ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ เดี๋ยวเราไปเลนล่างต่อนะครับไปเอาบัฟ ฟาร์มจากด้านบนดีกว่า ไปครับ มา ซึบ 1,400ตาย นี่มันมานี่แล้วพวก มาเร็ว โอ๊ย เรียบร้อย บอทไม่มาช่วยผมเลยวะ ปึ๊บเรียบร้อย ไปครับนี่นกยังอยู่นกยังอยู่ ลูคาริโอมานี้อีกแล้วขอดังก่อนแล้วกันครับ เพื่อนเราบวกกันอยู่ ไม่มีใครกระโดดมา เดี๋ยวนี้มันดูไอ้กระดานกระโดดไม่ได้แล้วนะฮะ มองไม่เห็นแล้วนะเมื่อก่อนเราจะดูได้นะครับว่าใครกระโดดมามั่งนะ ครับ เวโนซอร์มาบุก ตรงนู้นของเราแล้วอะฐานเราอะ ต้องจัดแล้วว่ะ ควบไปอย่างไวครับเมื่อกี้มันอยู่ไหนใส่ผมใช่ไหม มา ฟึบ ได้ข่าวว่าตายยากเหรอ โอเค มาทันไหมไม่ทัน ใบมีดมันกลับมาก่อนนะฮะ ปึ๊บ ไปไหน ลูคาริโอไปไหน เรียบร้อยหมด ลุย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  เฮ้ยไปตรงกลางก่อน อ่ะมอนยังอยู่ครับ ช่วง2 นาทีครึ่งเนี่ยมอนตรงนี้มันจะหายไปนะ ฟาร์มต่อฟาร์มต่อไม่รอแล้วนะ เหลือ15แล้วครับเราต้องฟาร์มเอา Unite ด้วยนะฮะ นี่มีดกลับมาพอดีครับ ไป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  เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเต็มเลย โอ้ยเพื่อนทำไมรีบเอาไปไหนเนี่ย ฟึบหนี เป็นไงล่ะเรียกมีดกลับมา เวโนซอร์มันยังอยู่ตรงนี้ จัดมันดิ จัดมันก่อน เรียบร้อย แอปโซยังอยู่แอปโซยังอยู่เดี๋ยวให้มันเข้ามา เรียบร้อย โอเคสวย ไป วิ่งมารับสับขาอย่างไว สับขาอย่างไวแล้วก็ไปดังกระจาย ปึ้ม โอเคสวย เวโนซอร์ครับหนีหวดไปดิ รุมมันรุมมัน เรียกใบไม้กลับโอเค ดังรัวๆครับผมดังรัวๆกับฐานดีกว่าฮะ เฮ้ยพวกนี้มันฟาร์มว่ะ ลูคาริโอ นี่โดนใบไม้โดนใบไม้ตายไปดิ เหลืออีกตัวหนึ่งกาช้อมตรงนี้นะฮะอยู่ไหนเอ่ย เว้ยไม่ให้ว่ะพวก เหยียบหัวมันนี่แตก ก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยใบไม้ใช้ได้2ครั้งนะครับ จะเรียกกลับมาก็ได้หรือว่ารอให้เวลาหมด damage แรงๆก็ได้นะฮะ มันจะกลับมาหาเราแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยศัตรูตัวไหนอยู่มันก็จะโดน damage หมดทุกตัวนะครับส่วน dash ก็ dash ได้2ครั้งแบบนี้นะหลังจาก dash ครั้งหนึ่งการโจมตีปกติครั้งถัดไปมันจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ ติด cri ก็พันกว่านะ โอเค สกอร์ก็ขาดๆไปครับ เล่นกับบอทมันก็จะง่ายๆหน่อยนะ damage ก็สายนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ 89,000 เองนะ damage ยังไม่ค่อยแรงสุดจัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับการเล่น Leafeon หรือว่ารีเฟียในสายการยิงใบไม้และก็การ dash นั่นเองนะครับ การเล่นต่างๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะ สายนี้เนี่ยมันจะเป็นสายที่ค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงทีเดียว ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด